สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้ของเซียนใบ้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะของเซียนนะคะแปดหกสี่นะคะแปดสี่หก ต่อแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้ งวดวันที่เก้านะคะตรงกับวันจันทร์ นะคะงวดวันที่หก นะคะที่ผ่านมานะคะของเซียนนะคะ เด่นในตาราง หกสี่ เด่นในตารางนะคะของเซียน แนวทางของเซียนเซียนใหม่ เซียนใหม่ ของพ่อเฮงนะคะก็ อาจจะไปลงนะคะคลิปวิดีโอช็อตนะคะสั้นนะคะเอส นะคะสังเกตนะคะเลขเด่นในตารางนะคะของเซียนตัวนี้นะคะ เก้าแปดสี่เจ็ด สามศูนย์นะคะเลขสามนะคะสามกับเลขเจ็ดนะคะ เก้าศูนย์ นะคะเก้าสี่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะตัวนี้เซียนให้ไปกลับนะคะแล้วก็ ศูนย์สี่นะคะสี่ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์สามนะคะ เก้าแปดสี่ สองตัวบนนะคะเก้าเก้าเก้าแปด แปดสี่ศูนย์เจ็ดนะ ชุดสี่ตัวนะคะเน้นชุดสี่ตัว สองตัวล่างนะคะแปดเจ็ดเจ็ดสาม นะคะชุดสี่ตัวเจ็ดสามศูนย์แปด แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะเซียนให้ไปกลับ อีกหนึ่งตัวนะคะ ทบทวนนะคะตัวเลขนะคะเด่นเก้านะคะลองที่เลขศูนย์นะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะไปกลับศูนย์สี่ ศูนย์สาม นะคะเก้าสี่ สามตัวบนนะคะเก้าแปดสี่ สี่แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม สองตัวบนนะคะเก้าเก้าเก้าแปด แปดสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ เน้นเก้าแปด ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามศูนย์แปด ชุดสี่ตัวนะคะ แนวทางวันนี้นะคะก็นะคะขอให้โชคดีนะคะมีโชคลาภนะคะทุกๆท่านนะคะเด่นเก้านะคะลองที่เลขศูนย์